เคแล้วดู อีได้เวลาเลย ขึ้นล่าเปรต คนเปรตตอนนั้นเดี๋ยวขึ้นได้
ว่างจากหน้าวันไหนน้องรู้ไหมพี่ชอบไปชักว่าว
ก็เหมือนกันละพี่บ่าวน้องสาวนั้นชอบไปตอกแบด
การ์ตูน การ์ตูน อันใดลูกนั่นใดตาเป็นอะไรเนี่ย ฮะ กินมั่งด่ะ กินมั่ง กินมั่งด่ะ ขี้ขิดไตว นั่นทุกคน เห็นไหมมันเป็นตำหรอก การ์ตูน คนมากเลย ชิงเปรต ชิงเปรตนี่มี ควาไอ้นู่คนใต้เรานับถือตั้งแต่ บรรพบุรุษปะเต้าจากเคเลน มาตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยครับผมเดี๋ยวว่าชิงเปรต ของที่ว่าเราชิงได้จากเปรตนะครับนี่ของที่ว่าเราชิงจากนี่ใครจะพาไปกินนะว่าใครโปกเป็นส่วนนู้นส่วนนี้จะพาไปโรยเป็นปุ๋ย จะหอกดีนะครับผมแต่สมมติว่าถึงกับ ถ้าตางถ้าเป็นรูป ตางอะไรที่เราเก็บได้ก็ ถ้าใส่ไว้ในเป้าก็เป็นฟันเปล่าเงินไหลมาทีมานะครับ ไอ้ร้อยมึงเหรอ
บูมนู่นไปจีบแล้ววันนี้กับองค์นี้
ไปจีบที่อ่ะ ทุกคนดู บรรยากาศที่วัด นี่กับผมตอนนี้เขาก็กำลัง ตักบาตรให้พระนะครับ ตักบาตรให้พระนะครับนาคนเดี๋ยวจุ่มไม่เลย
คณะกรรมการก็มาช่วยดูแล ข้าวนะครับช่วยดูแลข้าวบ้านแบบนี้นะครับช่วยใต้นะครับช่วยใต้ของใน
เนื้อเดี๋ยวนี้อมเด็กนี่
เคแล้วดู อีได้เวลาเลย ขึ้นล่าเปรต คนเปรตตอนนั้นเดี๋ยวขึ้นได้
ไม่เปรตไม่ได้ใช่ไหม ไม่เปรตไม่ได้
หลักเบียร์ก็ดังก่อน
ใช่เหรอ
วะ
คุณดังมี50เลย
ได้วัน50 บาทเหรอ นี่แหละนี่บนีทาเนี่ยนี่ตัวเดียวบอกก็บอก1 2 3วิ่งกันป้าไปต้องก็คุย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 รับเลย
พี่นวลเอามันเลย
เออ
ห่วงได้เปล่าไม่เอาในถุง
แกขึ้น
ยีบมันเกลือแล้วยีบ เบียร์เลย
เอาตอนนี้ก็ชิงกันเลย
เดี๋ยวไม่ทัดที่เลย
เอ้ายังไม่ถึงเวลาที่
ลงเบาลงเบา
เอ๊ะ แล้วเบอร์เขาบอกว่าอย่าเก็บก่อน เอ้า บ่แม่นลาแล้ว ฮะ
อยากเลยกับเรานะ
ไม่แล้วครับ แววเลยเนี่ย ฮะ เล็กเดียวตั้งอยู่มา บางนั้นนี่แววแล้วครับ มันแวว มันแววแล้ว
บังไม่ชิงเลยบัง
ฮะ
บังไม่ชิงมั้งอะ
เบอร์เปรตอยู่แล้ว
ไม่คาดละมันไม่เคยเลยว่า
มัน
เราไม่ตั้งวงกับสักคนหลายนะ มันไม่บอกสักที มันไม่ยังอะไรอยู่
แต่ถึงมันจริงจัด ถึงมันก็หลบกันไม่แล้ว มึงก็ไปกันไหม มีมือหลบเลยขนาดไหน ไหนได้เลย
ไม่ กูจิ้มเลยยุ่นมา ปลาไม่ทันยวดอยู่เลย
ปลาเพิ่งได้เริ่มจวดได้ไม่ครึ่งบด
ซื้อไปกันเลยเนาะ ไปซื้อองุ่น เอาไปต้องไปต้นองุ่น
ไอ้เบียร์เด้อ
เบียร์ไม่ซื้อ
ถ่ายคลิป